สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนมจากสวนน้องเลิศนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูทุเรียนแปลงหลังบ้านกันหน่อยนะครับ แปลงนี้ สองปีกว่าๆเกือบจะสามปีแล้วนะครับ เกือบจะสามปีแล้ว ต้นก็ประมาณนี้นะครับ ก็ปีนี้เป็นปีที่ผมเชื่อว่าหลายๆสวนเนี่ย เจอปัญหาแทบทุกสวนเลยนั่นก็คือเรื่องของสภาพอากาศที่มันร้อนนะครับ ไม่มีฝนมาแดดแรงนะครับ เป็นปีที่ทำทุเรียนค่อนข้างจะยากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนโตทุเรียนเล็ก บางสวนเนี่ยถึงขั้นแบบ แห้งตั้งแต่ยอดลงมานะครับ มันก็คือน้ำมันไม่พอ นะครับแหล่งน้ำก็น้อยด้วย การให้น้ำก็ไม่พอด้วยทีเนี้ย เราลองมาวิเคราะห์ดูว่า ไอสาเหตุที่มันแห้งจากยอดลงมาเนี่ย อ่ะมันเกิดจากอะไรได้บ้างนะ ก็คือหนึ่งแหละในเรื่องของการลำเลียงน้ำลำเลียงอาหารขึ้นไปบนยอด มันค่อนข้างที่จะทำได้น้อย เพราะว่าอากาศร้อนแบบนี้ทุเรียนเขาจะปิดปากใบไว นะครับ เนี่ยต้นอย่างเงี้ยนะครับ ทุเรียนเขาจะปิดปากใบไว ก็คือสายๆหน่อยประมาณสักเก้าโมงก็เริ่มปิดปากใบแล้วนะครับทำให้มัน สังเคราะห์แสงปรุงอาหารได้ไม่เต็มที่ทีนี้การลำเลียงน้ำลำเลียงอาหารมันก็จะนำขึ้นไปสู่ยอดได้น้อย นะเพราะว่าพอปิดปากใบใบมันไม่คายน้ำนะพอใบไม่คายน้ำแล้วทุเรียนก็จะเกิดอาการแบบ ลำเลียงน้ำขึ้นไปทดแทนได้น้อย ก็หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินว่าทุเรียนไม่กินน้ำไม่กินปุ๋ย นะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดเราจะมองในเชิงแบบ สรีระของมันจริงๆอ่ะก็คือมันคายน้ำได้น้อยนั่นแหละนะครับมันปิดปากไวปิดปากใบเร็วขึ้น แล้วก็คายน้ำได้น้อย ทำให้การลำเลียงน้ำขึ้นไปทดแทนก็ได้น้อยเช่นกันนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูลักษณะของใบนะ แต่ที่สวนเนี่ยเรื่องของอาการอย่างที่ว่าไม่มีนะครับ ยอดไม่ได้แห้ง นะครับ ยอดยังปกติยังสวยดีอยู่ ก็มีเทคนิคเลยก็คือในเรื่องของการให้น้ำนี่แหละ นะครับ การให้น้ำเนี่ย สำคัญมากๆนะในช่วงทุเรียนที่เจอสภาพอากาศแบบนี้ การให้น้ำนี่สำคัญสุดๆเลยว่าอย่าให้ดินแห้งเด็ดขาด นะครับอย่าให้ดินแห้งเด็ดขาดและยิ่ง ทุเรียนใครที่ทำโคนสะอาดสะอาดนะครับโคนสะอาดแบบเนี้ย ดินมันแห้งไวนะ น้ำเนี่ยต้องอย่าขาดอย่าแห้งเลย เราอาจจะ มองว่าเอ้ยเคยให้มาสองวันทีหนึ่งสองวัน หรือให้หนึ่งวันเว้นสองวันอย่างเงี้ยหรือให้วันเว้นวัน ทีนี้ มาเจอกับสภาพอากาศวันนี้ผมก็เลยให้น้ำทุกวันเลยนะครับ ถ้าเกิดมีน้ำพอนะแต่ถ้าเกิดน้ำไม่พอก็เปลี่ยนเป็นให้ตอนเย็น ทุกวันหรือตอนเย็นวันเว้นวัน นี่ก็เป็นสภาพใบของเขานะครับ น้ำตีวงถึงตรงนี้เลยนะครับเต็มโคกนะครับ น้ำเต็มโคกเลยแบบนี้เลยนะครับเพราะว่ารากฝอยมันที่อยู่ข้างนอกเนี่ยจะได้ไม่เกิดผลกระทบการขาดน้ำ ทีนี้พอได้ฝนมาประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง นะครับเริ่มเลยเริ่มมีการแตกยอดอ่อนออกมา ก็อย่าลืมเก็บใบให้เรียบร้อยนะครับเทคนิคการเก็บใบก็ทำไว้ให้แล้วก็คือฉีดยาแมลงพวกเพลี้ยไฟ เพลี้ยจักจั่นนะครับ มีไม่มีก็ฉีดไว้เลยนะใบนี้สำคัญอย่าให้พลาดอย่าให้เสีย ฝั่งนี้เป็นฝั่งทางทิศตะวันตกนะครับ เห็นไหมใบไม่มีรอยไหม้เลย นี่แหละถ้าเกิดเราให้น้ำอย่างสม่ำเสมอถึงแม้จะไม่เพียงพอแต่ถ้าเกิดให้สม่ำเสมอ มันจะ ต้นไม้มันจะปรับตัวได้นะมันจะอยู่ได้ ถ้าเกิดเรานึกแบบอยากจะให้วันไหนว่างไปให้วันไหนไม่ว่างไม่ให้อย่างเงี้ย ไม่เหมาะนะครับ ไม่เหมาะเลย ทำทุเรียนไม่ผ่านนะครับทำอย่างนั้น ดูต้นนี้ดูลักษณะของใบต้นนี้นะครับ เห็นไหมใบเขียว สดอยู่เลยนะครับ วันนี้เป็นวันที่ไม่มีแดดด้วยนะครับถ้าเกิดมีแดดใบจะออร่ากว่านี้ใบจะเขียวมัน สวยกว่านี้นะครับ นี่แหละเทคนิคในการ ดูแลทุเรียนแบบน้ำอย่าขาดแล้วก็สม่ำเสมอ เราประเมินดูแล้วน้ำเราน้อยเราก็ให้น้อยแต่สม่ำเสมอ พยายามตีวงน้ำกว้างๆเข้าไว้ มันอาจจะเหนื่อยหน่อยบางคนเนี่ยแบบว่าทำทุเรียนเปิดน้ำหลายโซนแล้วขี้เกียจอยากเปิดทีเดียวให้มันจบทั้งสวนเลยมันก็ได้น้ำวงแคบ อยากเปิดทีเดียวทั้งสวนเลยแล้วเราเราก็ได้น้ำแค่แถวๆข้างในโคน หมุนค่อยๆอยู่อย่างนั้นนะแต่ถ้าเกิดเราให้หลายๆโซนแรงดันน้ำมันก็แรงขึ้นมันก็ตีน้ำออกมาข้างนอก มันก็จะเนี่ยดีเห็นไหมครับทุเรียนยังไม่ถึงสามปีเลยท่านผู้ชมดู สภาพต้น หลายๆคนก็ มองว่าเอาใช่สิสวนเนี่ยดินดีไม่เลยนะครับสวนนี้ดินไม่ได้ดีเลยอยู่ที่การปรุงดินคือผมปรุงดินนานมากแปลงนี้นะครับ ดูทรงกิ่งข้างในข้างในนี่ลุงเลือดจัดการนะครับแต่งกิ่งสวยนะครับ <laughs> ลุงเลือด ลุงเลือดเปิดน้ำให้ด้วยแปลงนี้ ดูโคนต้น เห็นไหมครับ โคนใหญ่มาก เนี่ย หญ้าข้างในนี่ก็ปล่อยไว้นะครับยังไม่ได้ตัดออกปล่อยไว้เลยเพราะว่าให้เขาคุมความชื้น ดูกิ่งข้างในนะครับ เดี๋ยวรอเข้าหน้าฝนก็จะทำการแต่งกิ่ง แต่งแขนงแต่งอะไรกิ่งเล็กๆน้อยๆออก พร้อมแล้วนะครับซ้อมได้แล้วนะต้นขนาดเนี้ย ซ้อมเปิดตาดอกได้เลยใครที่อยากจะเปิดตาดอก ดูลักษณะของใบของเขา เห็นไหมครับ เนี่ยทำโคกเสร็จ สวยนะครับแปลงนี้ทำโคกเสร็จสวย สองร้อยกว่าต้นนะครับแปลงนี้สองร้อยห้าสิบ นี่หญ้าฝั่งเนี้ยฝั่งถัง ทางที่ตะวันตกนะครับเนี่ย ตรงเนี้ยโดนแดดนะครับ ปล่อยหญ้าไว้เลย น้ำมีแค่หัวเดียวนะครับหัวเดียว ถ้าเกิดมีสองหัวได้นี่จะดีกว่านี้เลยนะครับ เก็บแมลงฉีดยาแมลงฉีดยากันเพลี้ย เชื้อลงเชื้อราช่วงนี้ยังไม่ต้องนะครับไม่มีอะไรอากาศร้อนขนาดนี้เชื้อราไม่ค่อยเกิด ยิ่งราทางใบเนี่ยยิ่งไม่มีเลยนะครับ ที่เห็นใบไม่ไหม้กันนะ ไม่ใช่เชื้อราหรอกครับ มันเป็นเพราะเราฉีดปุ๋ยทางใบบ่อยนี่แหละทำให้ใบมันเสียหายแล้วพวกเชื้อลงเชื้อราค่อยตามเข้ามาอีกทีนึงนะครับแต่จะให้มันเชื้อราเป็นสาเหตุหลักในการทำให้ใบมันเสียหายเลยนะไม่ใช่นะครับ มันก็จะพัง จากฝีมือเรานี่แหละนะ เห็นทุเรียนมันไม่สวยไม่โอเคก็มีว่ามันขาดปุ๋ยขาดอะไรก็ไปเคนปุ๋ยทั้งใบเข้าไปเยอะๆ ทำให้ใบมันพังไปเลย นี่สีใบซีดๆอย่างเงี้ยลายแดงนะครับเผื่อใครที่เจออยู่เห็นไหม เนี่ยมันจะเป็นหมองๆเนี่ย แต่นี่ตายไปแล้วนะครับไม่มีแล้วฉีดยาไปมันก็ตายนะครับ เนี่ยชัดเจนมันจะเป็นใบแบบเนี้ยลายแดงนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ทำทุเรียนยากพอสมควรนะครับทำยากอยู่ ว่า ถึงขั้นแบบ ยากมากเลยก็ว่าได้นะครับปีนี้บางสวนเนี่ยไม่ประสบผลสำเร็จเลยนะครับยิ่งปลูกใหม่ปีนี้ก็ตายไปก็เยอะนะครับส่วนทุเรียนเล็กของผมที่ลงปีเนี้ย อ่า ปีก่อนปีก่อนนะครับที่ลงปีก่อนอายุยัง ไม่ถึงหนึ่งปีนะครับ ก็เต็มปีประมาณ จะเข้ากลางกลางฝนพ่อพ่อพ่อผมปลูกใส่กลางฝนนะครับ ก็ตายไปประมาณสิบ สิบกว่าต้น นะครับสิบกว่าต้นที่ตายเนี่ยเพราะว่ามีหนอนหนอนเจาะลำต้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปซ่อมด้วยนะครับไปซ่อมแล้วถ่ายวิดีโอให้ดูว่า ซ่อมต้นแบบไหนนะครับ แล้วก็จะพาไปดูว่า ตอนนี้ลักษณะต้นมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวให้ดูต้นนี้ภูมิใจนำเสนอมากนะครับ ขึ้นมายืนบนโคกเลยนะครับ ดูกิ่งนะครับ เนี่ยทุเรียนยังไม่ถึงสามปีเลยนะครับยังไม่เต็มสามปี ประมาณนี้นะครับ ส่วนเทคนิคในการทำในการดูแลผมทำไว้ให้หมดแล้วนะครับโอ้ ตั้งแต่การใส่ปุ๋ยเตรียมดิน นะครับการลงปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรแปลงนี้ผมทำไว้ให้หมดเลยนะครับ โอเควันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม